ท่านผู้ชมครับสำหรับ ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเนี่ยนะครับ ก็จะมีอาหารพระราชทาน อยู่ทางด้านธรรมศาสตร์นะครับ ถ้าท่านใดจะ เดินไป เดินมารับประทานอาหารพระราชทานได้นะฮะก็จะมีมาม่านะครับ มีเฉาก๊วยมีน้ำดื่ม แล้วก็มีพวกข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับ ซึ่งมีอยู่นะครับ มาได้ที่นี่นะครับของสยามเวชช็อปนะครับ แล้วก็ ส่วนถ้าท่านใด มาทำบุญอยากจะจ่ายเงินด้านนู้นครับ ด้านหลังทางด้านศาลครับ ทางด้านศาลนี่ก็จะมีเป็นอาหารที่ ของดีสี่ภาคนะ ที่เขาเอามาร่วมกันที่นี่นะครับ ผมมาอยู่ที่ไหนวันนี้ผมกินเฉาก๊วยอยู่ <laughs> อยู่ที่อาหารพระราชทานเนี่ยครับ เฉาก๊วยที่นี่จืดสนิทครับ เพราะว่าน้ำแข็งมันละลายนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็ เราจะ เดินทางกลับแล้วก็ เดินทางกลับแล้วก็ อาจจะเอาไปลงในก็จะไปลงใน YouTube นะครับ จะได้เห็นบรรยากาศว่าบรรยากาศที่นี่เป็นไงนะครับโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอชิมเฉาก๊วยก่อนนะพี่ลักกี้โชคดีสวัสดีครับ